ก็ เป็นอะไรที่แบบ น่าชื่นชมนะครับทั้งแฟนคลับ FC แล้วก็ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละ น้องถึงครองใจ แฟนคลับ FC ทั่วโลกนะครับเพราะว่าน้องได้มาเนี่ยน้องก็ไม่เคยที่จะ ใช้คนเดียวนะครับ น้องไม่เคยที่จะใช้คนเดียวนะครับมีแต่จะแบ่งปัน นะครับ แบ่งปันโดยตลอดนะครับ ทั้งแดนเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ นักดนตรีคอนวอยนะครับ แล้วก็ แองจี้ หมอนอิงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ อานิสงส์หรือแฟนคลับ FC ที่ให้เนี่ย ก็ เหมือนกับมีความสุขไปด้วยนะครับเพราะว่าเห็นน้องได้นำเงิน ไปให้ กับอีกหลาย หลายคนนะครับหรือเอาไปทำบุญเนี่ยนะครับหรือไปเอาไปบริจาค อะไรอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ก็ จะเห็นโดยตลอดนะครับ แฟนคลับ FC ก็เลยแบบ ให้ โดยเต็มใจนะครับแล้วก็บริสุทธิ์ใจนะครับโดยไม่ต้องคิดอะไรมากเห็นก็ ยื่นให้นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเนี่ย เหมือนกับ เป็นเทพีแห่งโชคลาภเนี่ยนะครับใครๆหลายคนก็ได้ ใครๆหลายคนก็ได้โชคลาภจากน้องนะครับเยอะแยะ ไม่ว่าจาก ตัวเลขหรือจาก ไอ้ คาถา ที่ พูดแล้วก็ไปขายที่ขายทางหรือทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะครับ ค้าขายเนี่ย ได้ดีกันหลายๆคนนะครับ ก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับสำหรับน้องอุ๋งเนี่ยนะครับ ก็เห็นความมหัศจรรย์ของ ในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็หลายอย่างนะครับ แฟนคลับ FC นะครับ ก็ไปที่ไหนนะครับ ก็มีแต่อบอุ่นนะครับ ดูหมอลำก็มีแต่ความสุขนะครับ เพราะทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะครับ เวลามาขอถ่ายรูปด้วยนี่ มีแต่ยิ้มมีแต่ หรือความร้องไห้ความปลื้มใจเนี่ยปลื้มปิติเนี่ยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ ขนาดแฟนคลับ FC ใหม่แฟนคลับ FC เก่าเนี่ย ก็มีแต่ พูด เสียงเดียวว่า น้องนี่ เป็นคนที่ พอได้อยู่ด้วยแล้ว เหมือนกับ ต้องมีอะไรให้ อยากจะ อยู่และอยากจะติดตามต่อหรืออยากจะ ให้ อยากจะเอาโน่นเอานี่ไปให้นะครับโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ ดูคลิปนะครับ ขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปผมก็จะพยายามทำต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาดูคลิปนะครับ ผมก็จะทำแล้วก็ลงนะครับวันละ คลิป2คลิป ให้ แฟนคลับ FC ได้ชมก็ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามกันนะครับก็เห็น มาติดตามถึงตอนนี้ก็ 19,700 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็จะทำคลิป แบบนี้ไปตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับ